ผมขึ้นตึกสูง ดูให้
ว่าจะเดือดไม่มีคนเลย
ไปส่ง
จบแล้ว พี่แดนผมเหงาแย่สิ
ใช่พี่จะกดออกเกมแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไม่มีเลย
ไม่พ้นกับ M11 ไม่ออกวะ
ได้ของดีอีกแล้วอ่ะ
เจอแฟนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไว้
อย่าไปยิงอย่าไปยิงอย่าไปยิง ลงรถมีรถปะก็ เฮ้ยไม่ใช่ก็ ไม่ฟัง
น้ำมันสองถัง
ไปยิงแฟร์กันไปยิง flare ยิง flare ไหนเดียว
เดี๋ยว ลืมว่าตัวเองมีแฟนกัน
ข้างล่างอะไรพี่หนุ่ม เนี่ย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  อุ้ยโอ้ย DBS โอ้โห โอ้ยโดน DBS
โดน DPS สองคนอะคิดดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่น่า
โอ้ยจบเลย
ไปจอดชิดมันเลยอ่ะ
เป็นโดนซ้ำอีกแล้วอ่ะ
DPS สองคนอะ
ทำไมทำอย่างนี้ทำไมต้องซ้
มันไปฟังวันไหนมามันยังไม่มีของเลยจนช่วงเนี้ย
ำนี่
โอ้โหมันรีบซ้ำเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีของอะไรด้วย
โดน DPS ร่วงสองคนเลย
โอ้
สวัสดีครับพี่
ใครจะไปรู้โดน DPS มันจะใช้ DPS ร่วงสองมันมาแต่ฮะ
พี่หนุ่มไหมพี่
อืมเสียงไก่ขันแต่เช้าเลย
โอเค
โอ้ไก่ที่
สวัสดีครับ
อ๋อ
นี่ขันตลอดเลยค่ะ
คน
อ๋อเปล่า
24 ชั่วโมงไม่มีพัก
ว่าไงอีฟว่าไงอีฟ มา
สวัสดีครับพวกพี่ตื่นกี่โมงกันครับเนี่ย
ตื่นนานแล้วรอคนมาคน
เฮ้ยพี่มีรถ
อ๋อ
ข้างหลัง
เอามาดิ
อุ้ย
ไอ้โป
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เออ
จะโปอีกแล้วครับ
เฮ้ย
<chuckles>
เป็นโปรจริงเปล่า
บอกตรงๆว่าโคตรคม <chuckles>
คิดมากหรือเปล่าคิดมากหรือเปล่า
คมเกิน
จะโปอีกแล้วครับ
อืม <chuckles>
คิดมากเปล่าคิดมาก
คมเกิน
ดูดิ
คนไทยด้วย
ยิงระเบิดหมดเลย
สวัสดีครับพี่แดนโอ้โหไม่เจอพี่แดนหลายวันเลย เห็นไหม
ว่าไงครับว่าไงครับคอนคูลเลอร์
อ๋อ คอนเฟลเลอร์บารมีพี่หนุ่ม
อันนี้มันขับรถไประเบิด
โอ้ยเดี๋ยวนี้ พี่ยังคุยกับอีฟได้อีกไหมเนี่ยอยู่คอนแล้วอ่ะคนละ
อ๋อโอเค
ยังไง
ระดับเลยอ่ะ
โอ้ โอ้
<laughs>
อันนี้คอนพี่หนุ่มแบกครับ
โอ้พี่ไม่กล้าคุยกับอีฟเลยอ่ะ
โอเคได้
เขาวิ่งถอยแล้ววิ่งถอยวิ่งถอย แล้วก็เราก็มายิงตัวนี้ทิ้ง ด้วยบารมี ระเบิดไป
ยิงตรงไหนนะคะ
ต้นไม้ข้างหน้า
Marked a location.
อ๋อต้นไม้ต้นนี้
บารมีไป ไป ตามหมดดิ
แล้วมั้ง
Marked a location.
ไกลๆเลยไกลๆตรงที่ ไอ้ที่นู้นยิงเราอะ ที่ยิงรถระเบิดอะ มันอยู่ตรงนั้นที่เดียวเลยบนเขา มาหาตัวนี้ตัวนู้นยิง
ทางไหนยิงมานะคะเมื่อกี้
ทางซ้ายตรงที่ บนเขาที่มันยิงเราตอนแรกอะตรงรถอะ
อ๋อ
มันอยู่ตรงนั้น AW อะ มาแล้ว
รถมาแล้ว
หน้าผมเหรอ เดี๋ยวเล่นให้
ดีเนาะเขาขับรถมาให้ด้วย
เดี๋ยวเล่นให้ AW อะ
อุ๊ยมีรถไปด้วย <chuckles> เดือดจัง
ดูตรง
เอ้าพี่โอ๊ต
พี่โอตี้
เฮ้ยรถตีกับบ้านเนี่ย ไม่อยากไม่นอนครับ
เนาะไม่หลับไม่นอนพี่โอ๊ต
อัศวินรัตติกาล
อัน
เพิ่งทำงานเพิ่งเสร็จวันเสาร์เนี่ยโอ้โห เรียนสองวัน
ไปทำต่อพี่
อ๋อ พักก่อน
โอ้แค่นี้พักโอ้
โอ้ กูนั่งทำมาตั้งแต่6 โมงฮัลโหล
โหหกโมงเอง
เพิ่งเสร็จสามบท
โอ้
6 โมงเอง
มี airdrop
มีคนเหรอ
เอ้ยวันนี้พาขึ้นคอนได้นะครับผม1,100แล้วนะครับ
อันหนึ่ง
แพท
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
แพท แพทหนึ่งเหรอพี่
1,100ก็บ้าโอเค
โอ้ คมเหมือนกัน
โอ้พี่โยงแชร์จอให้ดูหน่อยพี่โยง
ผมแชร์ให้เอ้ยโอ้
แชร์มาเดี๋ยวเห็นเป็นเส้นๆอ่ะ
มันแชร์มันแบบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากล้องอ่อนเกินไป
อ๋อ
เพราะผมตายแล้ว
อุ้ย อุ้ย
โดนยิงล่วงรถเลย
ใครมาก็ได้ใครมาก็ได้ใครก็ได้
อยากหนึ่งหนึ่งขอแทนว่ะ
โอ้เมื่อกี้น้ำแม่งตกเรืองอย่าวางอยู่นั้นเลยโอ้โหอ่อนเกินไปอ่ะ อัน
อ๋อ
โหดเกินอ่ะ 40อ่ะ
นึงแก้งานกดถามก่อน โอ้ยฟุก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 
โอ้โห คน จะเยอะไปไหน
คนที่บอกขอเดือดเดือดไม่อยู่แล้ว <laughs>
เปลี่ยนตา
วันแรกเลยเดือดๆอ่ะ
เกิน อือหือ อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เดินยิง ต้องต่อตูดต้อง
เขายิงคมมากเลย
ต่อตูดอะ
<laughs> ยิงคมมาก
โอ้โหนะพี่แดนไม่มีแดนจบละโอ้โห เราแพ้ผม
จบแล้วหมดแล้ว
ไอ้
ไม่เหลืออะไรแล้วโดน DBS ยิงอ่ะไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้ผมก็แพ้พี่ผมก็แพ้ลูกซองกันพี่
โอ้โห เราไปไหมคะ
รถอยู่ตรงนู้น
คนเยอะมากเลย
พี่โอ๊ตก็แพ้ทุกปืนอะ
โอ้โหไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด โอ้โห เฮ้ยต้องอีฟนี่หว่า ยิงสองแม็กยิงสองแม็กไม่โดนโอ้โหบอทเด็ดแม็ก
เออ เกิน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 อันนั้นเขาเรียกว่าลองปืน
อ๋อมึงงั้นเก็บคอนได้เอากรอบคอนนั่นนะ
เอาแล้วเอาตั้งแต่เล่นกับพี่โอ๊ตเมื่อวานแล้วไงห้าตา
อ๋อ อ๋อ
เอ้ยโยนได้แล้วดิ
วันนี้ ที่โยนไม่ได้ผมยังไม่ขึ้นเลยผมยังไม่ขึ้นเลยฮัลโหลครับ
ใช่ครับ
ผม 1,100อยู่นะครับ
อ๋อนี่ไงก็ให้อีไปไล่ยิงให้จานโอ๊ตไง
พาพี่โอ๊ตโยน ใช่
อ๋อ ผมไม่ว่าไงผมบอกผมแค่บทสามก่อน
บอกเลยหมดแมป บอกเลยหมดแมป
ไปแก้บทสามเสร็จ
ผม ขอไปได้ยิงด้วย
วันนี้ผมยังไม่ตกคอนนะเนี่ย อันดับ
ใช่เหรอเท่าไหร่อ่ะ
400อยู่เลยอันดับ400อยู่เลย เมื่อวาน300
งั้นก็รีบตกมา รีบตกรีบตกมา
มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวเฮ้ยยังเพิ่งตื่น วอร์มก่อน
หนึ่งเดี๋ยวแก้กันไปเสียเสร็จแล้ว
โอ้
ทำให้บทสามเนี่ยค่อยมาตื่นทำแบบ
โอ้
รีบทำเลยพี่
ค่อยมาทำตอนเช้าอีกสองบท
ตั้งแต่ตี 4ยัน7 โมงอีกวันหนึ่งเลย
โอ้ยตาย
ขึ้นแน่นอน
ตาย แล้วเสร็จอยู่แล้วนะแม่งหกใส่สุดเลย
เราไม่มีหมวกเราไม่มีหมวกแต่ไปห้าว เราต้องมาอยู่บ้านหน้า บ้านหน้าอยู่ในวง ไปอยู่บ้านหน้าบ้านหน้าในวง
โห
ในบ้านสองตัวเห็นปะ เมาค้างเมาค้างเมาค้าง ไม่ขอผมขอกระสุนหน่อยได้ป่ะ กระสุนผมเหลือ11 นัดอะ กระสุนเขียวอะ
สวนเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
นอนอยู่ต้นไม้อะ
ตรงนี้
Marked a location.
โอ้โห ไม่เห็นน่ะ
Never underestimate the power of the Scouts Code. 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 2, 3, Scouts Code.
โอ้โหยังมีตัวนึง
โหนอนด้วยกันเลย
Code.
หลุดสโคปโอ้
2, 3, yes, sir.
โห
2, 3, 4, duty.